ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม pachill channel นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 31 นะครับ มกราคม 2559 นะครับ ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ แม่น้ำหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ พามาดูสะพาน รถไฟนะฮะ ซึ่งเป็นสะพานรถไฟสายประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับ เพราะว่า สะพานเส้นนี้นะครับก็คือ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ทัพญี่ปุ่นเนี่ย จะเดินทาง ขึ้นเรือมาจาก ปากน้ำหลังสวนนะครับ แล้วก็เดินทางมาสายนี้ แล้วก็รู้สึกว่า สะพานนี้ก็คือถ้าดูตามประวัติศาสตร์แล้วก็คือจะ โดนทำลายในสมัยสงครามโลกนะครับ ในแม่น้ำหลังสวนก็ยังมีการค้นพบ ลูกระเบิดในสมัยสงครามโลกเนี่ยอยู่นะครับ ถ้าเราได้เห็นข่าวเห็นคราวเนี่ยก็จะ ได้ยินอยู่นะครับ ในช่วงประมาณปีที่แล้วเนี่ยก็ค้นพบ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านบนนะฮะ ครับเพื่อนๆนี่คือ บรรยากาศนะครับบนสะพาน นะ ก็จะมีทางเดิน ให้นะฮะสำหรับ คนที่สัญจรไปมานะฮะ ตรงนี้นี่ ตอนสมัยผมเด็กๆเนี่ย ตรงนี้จะเป็นไม้นะฮะไม่ได้เป็นเหล็กลักษณะแบบนี้ นะครับเมื่อก่อนสะพานฝั่งโน้นเนี่ยยังไม่มีนะฮะ ผู้คนที่สัญจรไปมาก็จะใช้สะพานตรงนี้เป็นหลักนะในการ มาที่ตลาดเพราะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตลาด ตรงโน้นถ้า เพื่อนๆจำได้นะครับ ก็คือที่ตั้งของตลาดนัดหัวท่านั่นเองซึ่งผมได้ทำวิดีโอให้พวกเราเมื่อ วันสองวันที่ผ่านมานะครับ แม่น้ำเส้นนี้นะครับ ช่วงออกพรรษาเนี่ย ก็จะมีการแข่งขันเรือยาวนะครับ ก็เป็นการแข่งขันที่มีความแปลกและก็ Amazing ที่สุดในประเทศไทยเหมือนกันนะครับ ก็คือ มีการขึ้นโขนชิงธงนะฮะ นะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ผมหันย้อนแสงไปหน่อยหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็น น่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ เพิ่งมีนะฮะร้านอาหารที่เป็นแพลักษณะแบบนี้ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับถ้าช่วง ออกพรรษาเนี่ย แม่น้ำหลังสวนนี่จะคึกคักมากนะครับก็คือเนื่องจากว่ามีการ แข่งเรือยาวนะครับขึ้นโขนชิงธง แล้วก็ คนที่เป็นคนพื้นเพในอำเภอหลังสวนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะกลับบ้าน มาเที่ยวงานแห่พระแข่งเรือเพราะงานแห่พระแข่งเรือนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยฮะเป็นไฮไลท์ของอำเภอหลังสวนก็ว่าได้นะครับ โอเคนะครับแนะนำอีกจุดหนึ่งสำหรับอำเภอหลังสวนนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกครับคือช่วงนี้ผมไม่ได้ไปไหนนะครับก็คือผมก็จะวนเวียนอยู่ ในอำเภอหลังสวนนี่แหละฮะ แต่มีโครงการก็คือ ในวันที่ 11 กุมภานะครับผมจะเดินทางขึ้น กรุงเทพมหานครนะครับเพื่อที่จะไป ประชุมนะครับจะไปพักที่ โรงแรมรอยัลเบญจาแถวสุขุมวิทซอย 5ก็ ช่วงเวลาว่างๆผมก็จะ ทำวิดีโอในแต่ละจุดแต่ละมุมที่ดูน่าสนใจนะครับมาฝากเพื่อนๆก็แล้วกันนะครับ ในช่วงวันที่ 11 ถึง 14 กุมภานะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ pachill Channel นะครับ